สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูนกเขาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นะคะ เราจะเริ่มกันที่หน่วยต้นไม้มีคุณค่า นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาเรียนรู้สาระก่อนนะคะว่า ในหน่วยต้นไม้มีคุณค่าเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง 1. บอกชื่อต้นไม้ 2. บอกส่วนประกอบของต้นไม้ 3. บอกประเภทของต้นไม้ 4. บอกวิธีการดูแลต้นไม้ และ 5. บอกประโยชน์ของต้นไม้ คำคล้องจองนะคะ ต้นไม้ให้คุณค่านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆท่องเด็กๆท่องตามคุณครูนะคะ คำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตา นะคะ ต้นไม้ก็จะเป็นต้นไม้ที่ต้นใหญ่ๆนะคะ ก็จะ ออก ใบมาทำให้ มีร่มเงานะคะทำให้เราเมื่อเราไปอยู่ใต้ร่มไม้นั้นก็จะทำให้เราเย็นสดชื่นนะคะ และต้นไม้เขาก็จะมีใบมีผลนะคะ เอาไว้เป็นอาหาร แล้วก็ถ้าตัวเต็มที่นะคะ สามารถตัดต้นไม้เลื่อยไม้เอามา ไว้สร้างบ้าน ต้นไม้บางต้นก็จะมีดอกนะคะ เมื่อบานก็ทำให้ ดูแล้วสดชื่นสวยงามตานะคะ คุณครูมีปริศนาคำทายมาถามกับเด็กๆนะคะ ต้นอะไรเอ่ย ลำต้นอวบใหญ่ มีใบสีเขียว ออกผลครั้งเดียว เป็นเครือหวีใหญ่ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้นอะไรเอ่ย ลำต้นอวบใหญ่ มีใบสีเขียว ออกผลครั้งเดียว เป็นเครือหวีใหญ่ เด็กๆพอจะเดากันได้ไหมคะ เอ๊ะ จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ ต้นอะไรคะ ต้นกล้วยนะคะ ต้นเขาก็จะขึ้นมาต้นอวบใหญ่มีใบสีเขียวนะคะ เขาก็จะออกเครือมานะคะ แล้วก็จะมีหวีนะคะ หวีกล้วยนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าหัวปลีนะคะ เมื่อแก่เต็มที่แล้วนะคะ ชาวสวนก็จะตัดแล้วต้นนั้นไม่สามารถออกเป็นเครือได้อีกแล้ว ก็ต้องตัดต้นนี้ทิ้งไป แล้วเขาก็จะให้โอกาสกับต้นเล็กๆขึ้นมาใหม่นะคะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาบอกชื่อต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็คือพืชที่เป็นต้นไม้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ มีอายุนะคะ หลายร้อยปีหรือแล้วแต่ต้นไม้ชนิดนั้นๆนะคะ จะมีลำต้นสูงใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีกิ่งก้านใบแตกออกมานะคะ ทำให้ร่มเงาต่อไปนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษ ต้นไม้ภาษาอังกฤษบอกว่า tree T R E E tree ต้นไม้นะคะ ภาษาไทยก็ตอโอนอต้นไม่โทต้น มอไอไม้ไม่โทไม้ ต้นไม้นะคะ tree ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยบอกว่าต้นไม้ภาษาจีน ภาษาจีนออกเสียงว่า ชู ชู ต้นไม้นะคะ เด็กๆนะคะ วันนี้เราได้คำศัพท์ก็คือ tree ภาษาอังกฤษ tree ต้นไม้ ภาษาไทยก็คือแปลว่าต้นไม้นะคะ ส่วนภาษาจีนก็คือ ชู ต้นไม้ ต่อไปนะคะ ต้นไม้ที่เด็กๆรู้จักมีต้นอะไรบ้างเอ่ยนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันหรือที่เรารู้จักนะคะ อย่างที่เด็กเห็นก็คือต้นมะม่วงนะคะ นี่คือต้นที่เขาแก่เต็มที่เขาก็จะออกดอกนะคะ เมื่อออกดอกมาก็จะออกผลให้เราได้มารับประทานนะคะ ต่อไปต้นที่สองก็คือต้นมะยมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็กๆของเขานะคะ เมื่อตัวใหญ่เต็มที่นะคะ ก็จะเป็นลำต้นออกลูกนะคะต้นมะยมก็จะออกลูกมาเป็นพวงนะคะ ในหนึ่งพวงนั้นก็จะมีหลายลูกนะคะ มะยมก็จะมีรสเปรี้ยวนะคะ ต่อไปต้นมะขามนะคะ เมื่อตัวเต็มที่ก็จะให้พุ่มนะคะ มีร่มเงาออก เป็นผลเป็นฝักนะคะนี่คือ มะขามนะคะก็จะมีทั้งมะขาม ที่มีรสเปรี้ยวและมีมะขามหวานนะคะ ต่อไปอันนี้ก็คือต้นมะพร้าวนะคะ เมื่อโตเต็มที่เขาก็จะออกลูกนะคะ และใน หนึ่งพวงเนี่ยเหลือหนึ่งทลายเนี่ยนะคะเขาก็จะออกลูกเยอะแยะเลยนะคะ มะพร้าวนะคะประโยชน์หลายอย่าง นำมาทำขนมเมื่อเขาแก่เต็มที่ ลูกอ่อนนะคะก็จะ ทานน้ำนะคะ และพวกกิ่งก้านใบสามารถทำประโยชน์ได้หมดเลย ต่อไป อาจจะเป็นต้นไม้ที่เด็กๆไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นสะเดานะคะช่วงนี้ผักสะเดากำลังออกนะคะ เราสามารถไปเก็บยอดของเขา มาทานจิ้มกับน้ำพริกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นราชพฤกษ์หรือที่เด็กๆรู้จักกันก็คือต้น ดอกคูณนะคะเขาก็จะออกดอกสีเหลืองในช่วงเดือนเมษา และในวันนี้ คุณค่าประวัติศาสตร์นะคะได้สอนเกี่ยวกับ ธรรมชาติสิ่งสร้าง นะคะ ถ้าต้นไม้ต้น นั้นโตเติบใหญ่ขึ้นมา มีดอกออกผลนะคะ และในผลนั้นอาจจะมีเมล็ดหล่นลงไปที่พื้นดิน ก็จะทำให้เกิดงอกต้นใหม่ขึ้นมานะคะ ดังเช่น พระเยซูเจ้าได้ สอนให้เราได้มองดูความสวยงามของสิ่งสร้าง นะคะ และเราอย่าลืมว่า เราต้องรู้จัก หวงแหนดูแลเอาใจใส่ต้นไม้ที่ เราได้ปลูกเขาแล้วนะคะอนุรักษ์ เพื่อ จะทำให้มีร่มเงา นะคะเป็นที่อยู่อาศัย ของสัตว์ต่างๆที่ พอจะพึ่งพิงกันได้นะคะและสำหรับวันนี้นะคะ ก็คุณครูขอฝากให้เด็กๆย้อนกลับไปทบทวนดูนะคะว่าชื่อของต้นไม้นั้นมีอะไรบ้างนะคะและวันพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย